สวัสดีจ้า ไม่กล้าออกไป ออกมาตอนเนี้ยคือแบบ คลิปที่เรานะ ออกมาปุ๊บเจอเลยอะ มันน่ากลัวจริงๆแม่ผีตัวดำๆอะ ดำๆอุ้ยไม่กล้าเปิดห้องนี้วะ อีลืมตกใจหมด อาจจะมีคำหยาบหน่อยนะแม่ งั้นน่ากลัวจริงๆ หนูไม่ช่วยเพื่อนทำหรอก หนูไม่ช่วยเพื่อน รอรับลูกค้าเอาเงินอย่างเดียว <laughs> มีคนถูกใจหนู หนูไม่ทำอะไรละกัน ค่ะไม่ปิดประตูนะคะ โดนตบค่ะ วิ่ง ไปตบเข้าบ้าน
ไม่แหกเป็นวัดเหรอ
เอาเลย
ทำไมล่ะ
ไปนอนเร็วลูกปะ
ว้า กลัว พร้อมกันนั่นแหละ พร้อมกันนั่นแหละ
เนี่ยไม่มีที่รีดน้ำออกตอนนี้ น่าจะรีดน้ำออก
มันน่ากลัวกับไอ้ลุงตัวนั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจเหรอ โอเค เจอตำรวจแหละ ตำรวจหน้าแก่มากมาก เตรียมพร้อมแล้วค่ะ จะเจอภัยพิบัติเหรอคะ อ๋อ sorry ถ้าคุณไม่รู้คุณก็อย่ามาเป็นตำรวจค่ะ ขอโทษได้ยินเจ้านี่นี่ มันจะมีผีออกมา ตู้เที่ยงคืนแต่โรงแรมเราไม่มีตู้นะคะ <laughs> กินนมหนูไหม
แม่เอานมให้หนูกินด้วยปะ
ตรงนี้แม่มาดู
ขึ้นบ้านอ่ะ
แม่มาดูตอนที่มันจะมีผีออกมา
ยังไม่มาอีกเหรอแม่รอนานแล้วเนี่ย
ปรุงบนเราเรา
คนสวยของแม่
อย่าเพิ่งมีอะไรออกมานะ
เอานมมาลูก อยู่ข้างบนสุดเลยใช่ป่ะ
มันสูงอ่ะ
เดี๋ยวแม่หยิบเอง
เอานมเปรี้ยวนะ อยากช
ล้ำหน้าไปก่อนนะคะ
ู นิ้วกลางให้เธอเป็นคำอวยพรแต่ดูแล้วมันคงจะไม่เหมาะสม อยากชูนิ้วกลางให้เธอเป็นความอวยพรเป็นของ
เพลงอะไรของเธอ
ขวัญเพลงนี้นี่ไงไม่เชื่อลองไม่เชื่อลองดูในนี้ TikTok
ไม่ต้องร้องตามแล้วก็บอกแล้วไงอะไรที่ไม่โอเคก็ไม่ลองร้องตาม
มันคือเพลงมันคือเพลงที่ช่วยให้เราผ่อนคลาย
คุณนะบ้า
<laughs> สวัสดีมิชแกนสวัสดีมิชแกน ผู้ชายน่าสงสัยหน้าแก่จังเลยค่ะ
เป็นอะไรวะไอ้พิว
อะไร
มัน
หนูก็เป็นเด็กแบบมีความสุขมีสมองในการคิด
สมองรั่วดิมึงอะ
เนี่ยถ่ายคลิปประจานเลย
อ้าว
กินมากไปกินมากจนหลอนอะ
ไม่หลอนค่ะ หนูเป็นคนปกติ ไม่มีเชื้อมีสายกับผีใด เอกก็
กลัว ทำไมทำอะไรอยู่วะลูก ฮะทำไมขายอะไรอยู่ตอนนี้
ของเยอะ
ไหนวะข้างหลังกู
ของจะลงไปลงทุนปะ
ไม่เห็นมีเลยคนข้างหลังอะ อย่ามีอะไรออกมานะ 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 อี อูแมลงสาบน่ารักจังเหมือนแมลงเต่าทอง
สุดติ่ง ติ่งแมวฮะ
แม่เป็นอะไรอ่ะ
บ้านแกว แกว
ครบแล้ว ไปกำจัดผมจะกลับมาแล้ว คุณแดงเหรอ ตรงนี้แดงๆเลยอะ ใครเปิด คุณสุภาพสตรี แต่กี้สุภาพสตรีเอเชีย อันนี้สุภาพสตรี
ทำไมคะ
ชิมด้วยนะ ไม่จ่ายตังค์ด้วยนะ ชิมด้วยนะ จะมีใครสักคนที่ อ้าวไวจังวะ เห็นว่าเขาอะไร เห็นว่าเขาอะไรฉันกลับมาแล้วดูแล ดูแลอะไร อย่าเดินไปตรงประตู แค่ออก ไปหน่อย เวนไอ้เหี้ย เจอผี ตะกี้ กี้มันมา เพื่อจะ จะวาง ลงไปแล้วนะ ทุกคนเขาไป